ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปาดิ-โอนะครับ100 free drink ครับก็คือซื้อ ของครับ100 บาทแถมน้ำดื่มครับ1แก้วนะครับก็จะมีนะครับกะหรี่ปั๊บนะครับที่ดังๆที่นี่นะครับ ก็จะมีเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับไอ้ยะ60 บาท ก็มีข้าวโพดนะแยะเข้ามาด้วยนะครับ ก็ที่จอดรถและกว้างขวางนะครับบริเวณนี้นะครับ เป็นศูนย์อาหารครับใหญ่มาก ห้องน้ำครับห้องน้ำนี่คือบริเวณนี้ครับสีเขียวนะคือห้องน้ำนะครับ เคอรี่ปั๊บนะครับรอบนี้ มาแล้วมั้งวะ ก็มีขนมแปลกๆหลายเยอะนะครับเยอะแยะนะครับ เป็นของฝากได้นะครับที่นี่ครับได้ข่าวว่าขึ้นชื่อนะครับเค้กหอมเค้กกล้วยหอมครับ บริเวณนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ ทองทอดนะครับบานาน่าฟิชซิสเตอร์นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นกล่องนะครับ เค้กฝอยทองนะครับ เป็นไงบ้างครับฟารี ก็เป็นคุกกี้นะคุกกี้นะครับคุกกี้ทำสดๆเลยนะครับ
สอบถามได้
มาเรียกครับมาตั้งที่นี่
เมื่อย้ายมาเมื่อวันที่8ครับพี่วันที่ 8
อ๋อนี่ใหญ่มากเลยนะครับอ๋อสโลแกนที่นี่คือซื้อครบ100 บาท
บาทจะฟรีเครื่องดื่ม1แก้วนะครับ
อ๋อโอเคทุกแก้วน้ำดื่มอะไรก็ได้เมื่อเยอะแยะนะ
ครับผมไม่เอาน้ำดื่มก็เอาข้าวสารได้นะพี่นะ
ได้ได้นะขอบคุณครับก็เห็นได้ว่านะที่ขานี่ทำเค้กนะฝอยทองน่ารักสวยงามทำสดๆเลยนะครับจากด้านหลังจะเป็น ศูนย์ทำอาหารทำขนมนะครับ มาตรฐานนะครับ กั้นไว้ด้วย ตะข่ายนะครับ แล้วก็แพ็คอย่างดีนะครับ วิธีการแพ็ค นะครับ
กล่องครับ
ครับตอนนี้ก็
ได้แล้วครับได้แล้ว
ตอนนี้จะเป็นนะครับ เกี่ยวข้าว ก็ตรงนี้ก็เป็นเลยนะครับเกี่ยวข้าวนะครับก็คือเป็นคุกกี้นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สโลแกนของเขาครับทำจาก ข้าวสังหยดนะครับ นะครับสโลแกนเขานะโอ้โหเยอะแยะผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะแยะมากครับที่นี่นะครับก็คือไม่แวะก็หมายถึงว่า ไม่คุ้มนะต้องมาต้องแวะมาแล้วจะคุ้ม ก็ได้ขนมเปี๊ยะนะครับสวยงามนะราคาไม่ถึงว่าปกตินะครับไม่แพง ในขนม จะมีของแช่เย็นก็มีนะพวกแบบเย็นๆนะครับอยู่ได้นานการแต่งหน้าเค้กนั่นเยอะแยะเลยนะก็ที่นี่จะมีปาดิ-โอจะมีครับครบ100ก็แถมฟรีนะครับน้ำดื่มครับหรือว่าข้าวก็ได้นะครับ นะครับก็จะมีนะครับเครื่องดื่มเยอะแยะนะครับ พันทุกอย่างนะครับถ้าเป็นนักดื่มก็ครบ100 บาทก็สามารถที่จะนะครับมา น้ำดื่มฟรีได้1แก้วนะครับไอ้เป็นนี้เป็นกล่องนะเกี่ยวกับ กะหรี่ปั๊บนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับที่นี่นะครับ ในลักษณะเขานะครับ ปาดิ-โอนะครับพัทลุงนะเป็นสโลแกนของเขาครับสวยงามนะครับ สามารถที่จะมาแวะได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ก็ที่ปาดิ-โอครับจะมีห้องน้ำละหมาดครับผู้หญิงแยกชายหญิงนะครับก็จะมีที่อาบน้ำละหมาดอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะเห็นว่าที่นี่ครับร่มรื่นเหมือนกันนะครับ สามารถแวะได้ครับ คู่แข่งของเค้กกาแคร์นะครับอย่าลืมครับมาอุดหนุนได้เป็นไงบ้างครับวันนี้ซื้อเท่าไหร่
ดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับได้ผ่านแล้วรู้สึกว่าขนมนมเนยนี่เป็นไงบ้างครับที่นี่ ขนมนมเนยเป็นไงบ้างครับชิมหรือยังอ๋อโอเคครับที่เพิ่งเปิดใหม่ที่นี่นะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่ของฟรีทั้งนั้นเลยค่ะ